สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูลูกหมานะครับ เขาบอกว่าลูกหมาคลอด อันนี้อันนี้คลอดได้กี่วันแล้วพี่
เดือนหนึ่งมั้ง
เดือนหนึ่งเหรอ
เนี่ยดูดิสวยเต็มหมดเลย
มีแต่ตัวที่สวยนะ
ดูดิ
มีคนจองไหม
ยังเลย
ยังเหรอ
นี่ดูดิ
โอ้แพนด้าเนี่ยนะ
ใช่ดูดิสวย
เออ
ไอ้ยา
น่ารักมากเลย เออ
อ่าดีลูก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาถ่ายเฉยๆเออ
เออ เอาดีลูกเออ
<laughs> ทั้งหมดกี่ตัวนี่พี่
หกตัว
เขาเอาไปสอง
เอาไปตัวหนึ่งแล้วเอออีกตัวหนึ่งมัน
เมื่อกี้นะที่พี่เขาเอาไปนะ
เออห้าตัวห้าตัว
เอาตัว
อ่าดูดิ
เขาเอาตัวผู้ตัวเมียไปพี่
ตัวผู้
ดูโอ้น่ารักมากเลยครับ
อ่าตัวนี้ยังไม่มีใครจอง
ลูกไมโลป่ะ
เอ่อ น่าจะเป็นพันธุ์ผสมเอ่อบางแก้วบางแก้วกับไอ้พันธุ์ ต่างประเทศอ่ะ
แม่เป็นอะไรบางแก้ว
เออลูก
แม่เป็นบางแก้วเหรอ
บางเอ่อบางแก้วผสมจิ้งจอก
จิ้งจอก <laughs> จิ้งจอกจริงเหรอ
อืมอ่ะจิ้งจอกจริง เออ
ดูน่ารักมากเลย
ก็ข้างบนนี่มันมีมาจิ้งจอกตัวหนึ่งไง
อืมมานี่มามานี่มา
ไอ้ยาดูดิ
มีใครเอาข้าวเอาอะไรมาให้ไหมพี่
นี่
พี่ให้ทุกวันเหรอ
เออ ไอ้มันทุกวันเนี่ย มีแต่พี่เนี่ย
ไปหาแม่หมดละ
แม่มันอยู่ไหน
เนี่ย แต่แม่ไม่เป็นไรไอ้มันนั่นเนี่ยพี่อยู่
หวงหวงลูกอยู่แต่ว่ามันไม่ดุเนาะพี่มันหวงแต่มันไม่ดุนะ
อ่าดูยังสวยดูดิ ไม่ไม่มันมันมันชินกับนี่ไงเพราะนี่ให้ข้าวทุกวัน
อืม
นี่ไม่รู้
เลย
อืม
เออลูกเขามาดูลูกเนาะ
มาดูเฉยๆไม่ได้มาเอาหรอก
เออ
แต่ลูกมันอ้วนมาก
เดือนหนึ่งแล้วเหรอ
ไอ้ย่า ได้จะได้
บ่
เอ่อถึงไหมสองอาทิตย์ไหมแค่นั้น
ลูกมันลูกมันห้าตัว
ปกติปกติถ้าว่ามันมันมันคลอดใหม่ปุ๊บมันจะหวงกว่านี้นะเขาบอกใช่ไหมพี่
โอ้โห แต่นี่มันกินข้าวกับเราทุกวันไง
อ๋อ
เนี่ยดูดิ
เนี่ยคนคนคนให้ข้าวให้น้ำ
ไอ้ย่า <laughs>
<laughs> คนให้ข้าวให้น้ำ
เยอะ
ไอ้ย่ายังน่ารักเลยอ่ะ
สวย
นู่นนะดูดิ
มันมี อะ
เดี๋ยวจะมาดูบ่อยๆนะครับผม
โอ้อย่างอยู่นั่นตัวนี้ตัวน่ะปู
สวยมากเลย